อืม
ยังรออยู่
เจ้าสิได้ข้านเข้าไปได้อติ
อืม
เอาไปใช้มาดิ เอาไปใช้มาดิ
เอาขึ้นขึ้น
โอ้ เห็นเราไปทัวร์เนาะ
เอาขึ้นขึ้น
ลุง โอ้โจ
ไปชิดเอาขึ้นไปดิ
ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปใส่
พ่อหา10 โลวะจะยกพ่อหา10 โลวะ
ประมาณ40ครับ
ประมาณ40
โอ้ยลุงเนาะ เห็นแต่เพิ่นตัวน้อยครับ เออ ยกโอ้สำหรับลุงนี่จิ๊บจิ๊บเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลองยกข่อยบังเนาะ
ลุงยกแอดชิดนะลุง
ข่อยได้หอด80เจ้าจะบอกปวดไร
โอ้ยก็ว่ามันกายแล้ว80
บ่หอดเจ้า โอ้ไปล่าเด็กคือลีลาดวะ
มันโอ้ยาวมากเลยเนาะ
เอาไปก่อนตั้งมันขึ้น
อ่ะเสือไปยกไป ยกไป ยกไปไปรับไปเบิ้งรถน้ำเบิ้งรถน้ำ
รถมี
เอาเบี้ยงตรงๆเบี้ยงตรงๆบอสเบี้ยง
ปล่อย
เอายก เดี๋ยวยกข้างหลังข้างหลัง
มาตั้งยกข้างหลังมาตั้งยก
อย่ายก ยกข้างหน้า
ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวคือว่าเอามาตรงๆเดี๋ยวนี้นะ เอามาตรงๆพี่แม่
เออ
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 เอาลงเอาลง
ปดาเอาลงไอ้นั่น
วางลงวางลงข้างหลังวางลง
พี่แอนมาลง
เออ
มาเข้ามามาดิ ยกให้ยกให้
บ่ต้องยก
ตามมาด่าเขาใส่เสื้อ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ช่างยกแล้ว ขึ้นไป เราต้องช่วยกันดึงสังกะสี แผ่นมันยาว8 เมตรกว่า
เออ หลานกำลังไปเหยียบ
เอาเชือกไม้สักอันได้ไหม
ฮะ
เอาเชือกไม้นั่นนะเชือกมัดแอวนะ
เชือกมัดแอว
ได้ละนี่
เออ
เดี๋ยวไว้ใช่มัดเครื่องบ่ แต่ว่ามีแน่เน็บบ่
ว่ายังสิไปนั่น
เอาใส่ว่าบ่ขึ้น ใส่ว่าบ่ขึ้นขึ้นไปยังบัดนี้นี่
ขึ้นมาเหยียบตรงนี้ละนี่นะ
มันหลายคนเลยเด้อยู่ทางใต้
คนแพ้แสงอยู่แล้ว
ทอน
แค่แสง
บ่แม่นดอก
ตา
หาแนวใหม่บนแพะเข้าแพ้
เอ้ย แพ้แสงว่าซ่าน
หาแนวใหม่บนเข้าแพ้ ภาษาไปแม่
หืม
หาแนวมาแก้แสงแม่
ไว้มีแต่สินอนนั่นแล้วแก้เข้าไปอีกนะ สิได้เฮ็ดเวียก
ลูกเสือมาต้องเดินลูกเสือมาต้องเดินเดี๋ยวผมดันไปหาลุงเองกูล่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เออ
เออเออเออ
เดี๋ยวลงไปทำอีกต่อ
ไปเลยเด้อ
เอา
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วอลูซิงแผ่นแรกขึ้นไปแล้วนะคะ FC นู่นนะคะ เพราะว่าแผ่นยาวมากเลยนะคะ นะแผ่นยาวมาก ประมาณกี่แผ่นเนาะ7 แผ่นหรือเปล่า นะ
ก็จะมุ่งทุกส่วนมาอยู่แล้ว
แผ่นแรกขึ้นไปแล้วนะคะ
มาได้ทีแล้ว
จริงง่ายๆนะตอนจบ
มีราคาเนาะ
เอา คือถือทางว่า นี่ถ้าผมวันบอลถือทางเหรอ ลูกเสือถ่ายก่อนเด้อ ครับไปเท่านั้นเบอร์ที่3
รถมา
เอา
ฮะ อ๋อยิงแล้วตะกอนอาทิตย์
ว่าคอยเพียวข้างนี้ก้อนก็ได้
ฮะ
เอาข้างนี้ก้อนก็ได้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังคอยกดดันจะไปก่อน เอาผู้ใดเข้าไปยกขึ้นคือผมด้วย
เอา
บ่ได้บ่ได้แจกมันยก
นี่ก้อนไว้ตรงนี้
เข้ามาเข้ามาเออเข้ามาเข้ามา
เราจะฝึก พนักงานใหม่บ่
ไอ้อย่างเนาะบัตรที่นี่เนาะ
ฮะ
ลูกพี่เป็นบ่เนาะบัตรที่นี่เนาะ
บ่เป็นนะเฮ้ย
บ่เป็นดิเอาพี่เอาลงพี่เอาลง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 ผมจะไปคุ้มมังนะเอาลงมา
เอาลงเอาลง
เอาลบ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 เออ
แผ่นกับยางยาวเลยน่ะ
เออเจ้าไปพุ่งหน้า
ยาวเลยทุกคน อันนี้แผ่นแรกขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับการมุงบ้าน
แล้วข้างหลังผมบอกให้กดลงกดลง ระวังรถ
มุงหลังคาบ้านย่านะระวังรถเด้อ
ไปอย่างเดียวเดี๋ยวไปห้าบอกยัง
พี่แอนกล้องพี่แอนใช่ไหมนี่พี่แอนกล้องพี่ใช่ไหม พี่น้องเข้า กัดถนน
พี่แอน
ฟ้าภูมิสถานมานั้นแล้ว นั้นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปานิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงขา ฝูงขาที่ผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังภายฝ่าวันอาฟ้าแดนสวงปวงเศร้าเสือ เศร้าเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน มาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสติเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาไทย ย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมสิงสัก การผวยฟ้ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตานสิเสินขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมัน หมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอง ขอมควรโบ ชา ว่ามาเด้อพระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขข้ามวเจเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยักษ์เกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ของพระโรมหงอาจมีเสนา มาตผลฟ้าว